คือในกามภพที่เป็นชั้นดุสิตเนี่ย โอกาสที่จะตรัสรู้เนี่ยยากมาก เพราะว่ามันมีแต่ของที่ทำให้เพลิน เพราะฉะนั้นภพภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการตรัสรู้ก็คือภพภูมิของมนุษย์ ซึ่งพระพุทธเจ้าจะต้องมาจุติหรือมาเกิดในมนุษย์
อืม
เพื่อที่จะตรัสรู้
อ่า อ่า
ตามที่ผู้ถามเนี่ยถามว่าในชั้นดุสิตเนี่ย ก็ ไม่สามารถที่จะตรัสรู้ในชั้นดุสิตได้ เพราะว่ามีแต่ของดีไปหมด ไม่มีของไม่ดีเลย
อืม
เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะ เห็นความทุกข์ได้ครับ
อืม ก็ถ้าจะบอกว่ามีความสุขเห็นความทุกข์ไม่ได้เนี่ย ชั้นรูปภพก็สุขอรูปก็สุขนะ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่เคยเกิดในภพไหนเลยนอกจากมนุษย์ในชมพูทวีป เท่านั้น ทีนี้ เหตุของมนุษย์ที่บรรลุธรรมได้มี3อย่าง มันเป็นคุณสมบัติของมนุษย์ พุทธเจ้าบอกว่าเป็นผู้มีสติ มีความกล้าหาญ มีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอด เพราะนั้นนี่คือคุณสมบัติของมนุษย์ที่ดีกว่าเทวดา เทวดาดีกว่ามนุษย์3อย่าง สุขทิพย์ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ ต่างคนต่างดีกันคนละแบบ มนุษย์อยากไปเป็นเทวดา ไอ้เทวดาอยากมาเป็นมนุษย์นะ มนุษย์เนี่ยเป็นสุคติของเทวดา เวลาเทวดาจะตายแล้วเขาปรารถนาจะมาเกิดเป็นมนุษย์ นะ ดังนั้นในภพต่างๆเนี่ย สามารถหลุดพ้นได้หมด ถ้า เคยสร้างเหตุสมัยมนุษย์มา ในรูปภพ ทำสมาธิได้ แล้วได้เคยสดับ จะปรินิพพานในภพนั้น อรูปภพ ถ้าสมัยมนุษย์เคยสดับในคำตถาคต แล้วทำสมาธิได้ มาเกิดในอรูป เขาจะ ได้อัตภาพในอรูปภพนั้น เมื่อยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วก็จะปรินิพพาน แต่เทวดาอรูปภพที่เป็นปุถุชน ผู้ไม่เคยสดับในคำตถาคต พระองค์จะเรียกว่า อสุตวาปุถุชเนนะปุถุชนผู้ไม่เคยสดับ พระองค์เรียกเทวดาที่ไม่เคยฟังธรรมว่าปุถุชนที่ไม่เคยฟังธรรม พวกนี้หลังจากตายแล้วสิ้นอายุขัย จะไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย แต่คน